สวัสดีครับผมตุลนะครับกับช่อง Tarot with Tul นะครับช่องทำนายดวงชะตาด้วยไพ่ทาโร่น้องใหม่ทาง YouTube นะครับผมวันนี้ก็กลับมาพบกันนะครับผมเวลาเดิม1ทุ่มนะครับกับการทำนายดวงชะตาราศีประจำเดือนกรกฎาคม 2565 นะครับผมวันนี้ก็จะเป็นการทำนายให้กับชาวราศีมีนนะครับได้แก่ผู้ที่เกิดในวันที่ 14 มีนาคมถึง 12 เมษายนนะครับผมสวัสดีชาวราศีมีนทุกท่านด้วยนะครับผมแต่ก่อนอื่นเลยนะครับก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ให้การติดตามสนับสนุนช่อง Tarot with Tul นะครับผมตอนนี้ช่อง Tarot with Tul ก็มีผู้ติดตามมากกว่า 12,000 ท่านแล้วนะครับผมก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะครับแล้วเดี๋ยววันเสาร์นี้นะครับเวลา 2 ทุ่มครึ่งนะครับผมกิจกรรมไลฟ์สดขอบคุณแฟนรายการดูดวงฟรีคนละ1คำถามนะครับในช่องทาง Facebook ส่วนตัวของผมที่จะลงลิงก์เอาไว้ให้ในครับอธิบายใต้คลิปนะครับผมใครที่มีเวลาก็เข้าไปร่วมสนุกกันได้นะครับส่วนกิจกรรมรายวันนะครับให้ผมทำนายดวงให้ออกอากาศในคลิปพี่อากาศคลิปต่อไปนะครับผมก็สามารถเขียนชื่อคำถามพร้อมอายุเอาไว้ในช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะรวบรวมคำถามเอาไปทำนายให้ในคลิปพี่อากาศคลิปต่อไปนะครับผมแล้วก็สำหรับในคลิปนี้ผมได้ทำ timestamp เอาไว้ให้นะครับผมโดยแบ่งการทำนายออกเป็น3ช่วงนะครับการงานการเงินและความรักใครที่อยากจะกดเข้าไปดูในช่วงไหนก็สามารถกดเข้าไปได้เลยในช่องคอมเมนต์นะครับแล้วก็สำหรับในคลิปนี้ก็อย่างที่ผมได้เรียนเอาไว้ที่คลิปก่อนๆนะครับว่าการทำนายดวงของผมเป็นการทำนายแบบส่วนรวมนะครับแล้วก็เป็นการตั้งจิตของผมเพียงฝ่ายเดียวนะครับดังนั้นแล้วอาจจะตรงกับใครบ้างไม่ตรงบ้างก็ได้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับอย่าได้นำเอาคำทำนายของผมไปใช้ตัดสินใจเรื่องใหญ่ๆได้ในชีวิตนะครับผมและถ้าหากว่าอยากจะให้ผมทำนายดวงแบบส่วนตัวให้ก็ติดต่อมาได้เลยทางแอดไลน์หรือทางช่องทาง Facebook ส่วนตัวหรือทางแฟนเพจของผมได้เลยนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับผมกับการทำนายดวงของชาวราศีมีนนะครับในเดือนกรกฎาคมนี้นะครับผมเอาดวงการงานก่อนเลยนะครับขอดวงการงาน ของชาวราศีมีนนะครับผม ในเดือนกรกฎาคมนี้ด้วยนะครับผม ขอดวงการงานนะครับของชาวราศีมีนนะครับผม ในเดือนกรกฎาคมนี้ด้วยนะครับผมสำหรับดวงการงานของชาวราศีมีนในช่วงปลายเดือนมิถุนายนก่อนจะเข้าสู่เดือนกรกฎาคมนะครับผมคุณมีเกณฑ์ของการพิจารณาตัดสินใจในการที่จะเริ่มต้นในกิจการการงานใหม่ๆในอะไรบางอย่างนะครับผมไม่ว่าคุณจะทำงานประจำหรือทำธุรกิจส่วนตัวก็ตามนะผมถ้าคุณทำงานประจำเนี่ยอาจจะมีการพิจารณาในการที่จะไปเริ่มต้นการทำงานในที่ใหม่ๆตำแหน่งใหม่ๆหรือในอะไรใหม่ๆในช่องทางใหม่ๆก็เป็นไปได้นะผมหรือถ้าคุณทำธุรกิจส่วนตัวเนี่ยคุณอาจจะมีการพิจารณาหนักหนาพอสมควรในเรื่องที่จะเปิดกิจการใหม่ก็เป็นไปได้แล้วผมเปิดช่องทางใหม่ๆหรือว่าขยายสาขาขยายกิจการอะไรต่างๆนานาก็เป็นไปได้นะผมเพราะว่ามีไพ่แห่งการเริ่มต้นแล้วก็ไพ่แห่งการพิจารณาเกิดขึ้นมาในช่วงปลายเดือนมิถุนายนนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยจะมีเกณฑ์ของการที่คุณค่อนข้างจะลังเลในการที่จะตัดสินใจในการเริ่มต้นในครั้งนี้มากพอสมควรนะครับผมเพราะว่ามันจะเป็นอะไรที่คุณไม่ค่อยจะถนัดไม่ค่อยจะมีความชัดเจนกับการทำงานมากสักเท่าไหร่นะผม คุณก็เลยมีความรู้สึกเหมือนกับว่าค่อนข้างจะลังเลนะครับผมเพราะคุณรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ใช่อะไรที่คุณถนัดนึกออกไหมครับไม่ว่าจะเป็นช่องทางใหม่ๆหรือเป็นตำแหน่งใหม่ๆก็ตามนะผมแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยคุณจะกล้าที่จะเริ่มต้นกับมันนะครับผมเหมือนกับว่าคุณจะลองวัดกันดูสักตั้งนะครับผมมันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่คุณถนัดนักนะครับผมแต่คุณพิจารณาแล้วว่ามันจะสร้างความมั่นคงให้กับหน้าที่การงานของคุณ หรือว่าทำให้คุณก้าวหน้าได้มากขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยถึงแม้คุณจะไม่ค่อยจะถนัดหรือว่ามันจะมีความไม่ชัดเจนในความรู้สึกของคุณก็ตามในบางคนเนี่ยอาจจะกลัวก็เป็นไปได้นะผมอาจจะกลัวว่าเอ้ยมันจะดีหรือเปล่า มันจะทำให้คุณมั่นคงขึ้นหรือเปล่านะผมแต่อย่างไรก็ตามนะผมถ้าคุณตัดสินใจที่จะเริ่มต้นทำหรือว่าลองวัดกับมันดูสักตั้งเนี่ยมีโอกาสสูงมากนะผมที่คุณจะประสบความสำเร็จในตำแหน่งใหม่ๆ หรือว่าในหน้าที่การงานใหม่ๆ หรือในช่องทางใหม่ๆ อันนี้นะครับผมเพราะไพ่ของคุณเนี่ยบทสรุปออกมาเป็นสี่ไม้เท้านะผมเพราะฉะนั้นถ้าคุณมีเกณฑ์ในการตัดสินใจที่จะพิจารณากับสิ่งใหม่ๆ กับช่องทางใหม่ๆนะผมอาจจะตัดสินใจลองวัดกันดูสักตั้งเหมือนที่ไพ่ทำนายก็ได้เช่นกันนะครับผมเพราะว่ามีเกณฑ์ที่คุณจะประสบความสำเร็จในสิ่งนี้ค่อนข้างจะสูงมากๆนะผมเพราะไพ่บทสรุปออกมาเป็นสี่ไม้เท้าในเดือนกรกฎาคมนี้นะครับ ต่อไปนะผมมาดูไพ่ประกบกันต่อดีกว่านะครับผมว่า ดวงการงานของคุณจะเป็นยังไงในเดือนกรกฎาคมนี้นะครับขอดวงการงานของชาวราศีมีนนะครับผม ในเดือนกรกฎาคมนี้ด้วยนะครับ จัดว่าค่อนข้างจะอยู่ในเกณฑ์ดีเลยนะครับผมกับสิ่งใหม่ๆที่คุณจะลองวัดกับมันดูนะครับผมเพราะว่าคุณจะมีความสุขที่ได้ทำมันนะครับผมแล้วก็ค่อนข้างจะผลิดอกออกผลเป็นอย่างดีนะครับผมสมคุ้มค่ากับที่รอคอยนะครับผมถึงแม้อาจจะไม่ได้ 100% นะเพราะว่าความคาดหวังของคุณเนี่ยอาจจะสูงเกินไปสักนิดนึงนะครับผมอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยมันยังไงหรือว่าตัวคุณเองอาจจะไม่ค่อยจะมั่นใจสักเท่าไหร่ในตอนที่จะพิจารณานะครับผมไม่รู้จะออกหัวออกก้อยนะผมแต่สุดท้ายแล้วนะผมคุณจะมีความสุขนะครับผมมันอาจจะไม่ได้เลิศเลอ perfect หรืออาจจะไม่ได้แบบว่าสร้างอะไรครับสร้างความยิ่งใหญ่อะไรให้คุณมากมายแต่อย่างน้อยๆที่คุณจะได้รับก็คือคุณจะมีความสุขกับการที่ได้ลงมือทำกับมันนะครับผมแล้วมันก็จะผลิดอกออกผลไปให้คุณได้เป็นอย่างดีและทำให้คุณเจริญก้าวหน้าได้แน่นอนนะครับผมถึงแม้จะไม่รู้ว่าวันข้างหน้าจะเป็นอย่างไรก็ตามนะผมแต่ถ้าคุณได้ทำในสิ่งที่รักทำในสิ่งที่คุณรู้สึกมีความสุขที่ได้อยู่กับมันคุณจะประสบความสำเร็จกับมันแน่นอนถึงแม้ในวันนี้เนี่ยมันอาจจะไม่ได้เป็นไปตามที่คุณคาดหวังสักเท่าไหร่นักก็ตามนะผมเกณฑ์การงานของชาวราศีมีนจัดว่าอยู่ในเกณฑ์ดีนะครับผมช่องทางใหม่ๆที่คุณจะไปเริ่มต้นเอาไว้หรือตำแหน่งใหม่ๆที่คุณจะได้รับคุณจะทำมันได้เป็นอย่างดีและคุณจะมีความสุขกับการที่ได้ทำมันซะด้วยนะครับผมสำหรับชาวราศีมีนจัดว่าอยู่ในเกณฑ์ดีนะครับสำหรับการงานนะครับ ต่อไปเดี๋ยวมาดูการเงินของชาวราศีมีนกันบ้างดีกว่านะครับการงานจัดว่าอยู่ในเกณฑ์ดีนะคุณจะมีความสุขคุณจะรักในสิ่งที่คุณจะได้ทำนะครับมาดูการเงินของคุณกันบ้างดีกว่านะครับว่าจะดีเหมือนการงานไหมนะครับสำหรับชาวราศีมีนนะครับผมขอดวงการเงินนะครับของชาวราศีมีนในเดือนกรกฎาคมนี้ด้วยนะครับผม ขอดวงการเงินนะครับของชาวราศีมีนนะครับผม ในเดือนกรกฎาคมนี้ด้วยนะครับผมเกณฑ์การเงินของชาวราศีมีนนะครับผมเกณฑ์การเงินของคุณเนี่ยมีเกณฑ์ที่ได้รับเงินก้อนแบบไม่คาดฝันมากพอสมควรอาการเงินช่วงนี้ค่อนข้างจะมาพอสมควรเลยนะครับผมและในบางคนเนี่ยอาจจะได้รับโชคลาภก้อนใหญ่มาตั้งแต่ปลายเดือนมิถุนายนเลยนะผมอาจจะได้รับเงินจากแดนไกลก็เป็นไปได้และช่วงนี้มันจะมีสิ่งที่ไม่คาดฝันหรือว่ามีเซอร์ไพรส์เกิดขึ้นกับการเงินของคุณในบางคนเนี่ยอาจจะได้รับเงินโบนัสก้อนโตก็เป็นไปได้ไพ่ของคุณจัดไว้อยู่ในทิศทางที่ดีมากๆนะครับผมการงานก็ถือว่าดีนะการเงินยิ่งดีเข้าไปใหญ่นะผมการเงินไหลมาอย่างต่อเนื่องนะผมหยิบจับอะไรก็ประสบความสำเร็จนะครับผมโดยเฉพาะถ้าคุณทำงานที่มีการ เจรจาธุรกิจกับแดนไกลหรือว่าชาวต่างชาติต่างภาษาช่วงนี้จะค่อนข้างที่จะรุ่งเป็นพิเศษนะครับผมเพราะว่าไพ่ของคุณเนี่ยมี Wheel of Fortune ขึ้นมาคู่กับสามเหรียญซะด้วยนะผมในช่วงต้นเดือนกรกฎาคมมีเกณฑ์จะได้โชคได้ลาภนะผมได้รับเงินก้อนใหญ่นะผมได้รับเงินก้อนโตในช่วงต้นเดือนกรกฎาคมเลยนะผมไม่ว่าจะมาจาก การเสี่ยงโชคหรือว่าไม่ว่าจะมาจากอะไรครับโบนัสหรือจากการค้าขายของคุณก็ตามนะผมจะเป็นเงินที่จะสร้างอนาคตให้คุณได้เลยนะครับผมมันมีเกณฑ์ได้จับเงินก้อนนะครับผมสำหรับชาวราศีมีนนะครับผมเพราะขึ้นมาทั้ง The World ขึ้นมาทั้ง Wheel of Fortune แถมยังมี3เหรียญมากำกับอีกนะครับผมเพราะฉะนั้นเตรียมรับทรัพย์ได้เลยนะครับผมการเงินของคุณเนี่ยค่อนข้างจะรุ่งโรจน์มากหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองได้ทั้งนั้นนะครับในช่วงนี้ค่อนข้างจะมีดวงส่งเสริมนะครับผมแล้วก็ค่อนข้างจะประสบความสำเร็จกับการลงทุนมากๆนะผมเพราะฉะนั้นถ้าคุณมีเกณฑ์ที่จะวางแผนทางการเงินหรือว่ามีเกณฑ์ที่จะเปิดช่องทางใหม่ๆนะครับผมสอดคล้องกันเลยนะกับการงานนะผมการงานของคุณเนี่ยก็กำลังจะมาสวยหรือว่าการเริ่มต้นในสิ่งใหม่ๆของคุณเนี่ยจะทำให้คุณประสบกับความสำเร็จแล้วก็ประสบกับความสุขความรักในสิ่งที่ทำนะผมการเงินก็ดีเช่นกันนะผมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าคุณอยากจะทำอะไรใหม่ๆในช่วงนี้ลงมือทำไปเลยนะครับดวงกำลังมาแล้วสำหรับชาวราศีมีนนะครับผมแถมในเดือนกรกฎาคมเนี่ยได้โชคจากผู้หลักผู้ใหญ่มาสนับสนุนจุนเจืออีกนะครับผมได้โชคได้ลาภได้รับการช่วยเหลืออาจจะได้รับยังไงครับการให้มาจากผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยก็เป็นไปได้มาส่งเสริมคุณนะครับผมไม่ว่าจะมาจากสถาบันการเงินที่มาส่งเสริมสนับสนุนช่วงนี้ดวงสอดรับกันมากนะผมมีเกณฑ์ที่คุณจะไปเปิดช่องทางใหม่ๆและถ้าคุณไปขอเงินกู้กับธนาคารหรือกับไฟแนนซ์กับผู้หลักผู้ใหญ่อะไรต่างๆเนี่ยมีเกณฑ์ที่เขาจะให้ความช่วยเหลือคุณเข้ามาอีกชั้นหนึ่งด้วยก็เป็นไปได้อะช่วงนี้ดวงการงานการเงินของชาวราศีมีนจัดว่าอยู่ในเกณฑ์ดีถึงดีมากๆแล้วก็ค่อนข้างจะสอดคล้องไปในทิศทางเดียวกันเลยนะครับสำหรับชาวราศีมีนเพราะฉะนั้นถ้าคุณมีเกณฑ์ที่อยากจะไปเริ่มในการลงทุนใหม่ๆในการเปิดกิจการใหม่ๆลงมือทำในช่วงนี้ดวงกำลังส่งเสริมคุณเลยนะครับสำหรับชาวราศีมีนนะครับ ต่อไปเดี๋ยวมาดูไพ่ประกบกันต่อนะครับผมว่าดวงการเงินของชาวราศีมีนในเดือนกรกฎาคมนี้จะเป็นยังไงอีกนะครับ สำหรับชาวราศีมีนโอ้โหคุณมีโชคลาภจากสิ่งสีเทาๆเข้ามาด้วยนะครับผมโอ้ไพ่ของคุณอันนี้ไม่ได้ชี้ช่องนะผมแต่มันก็ตีความหมายไปในทางนั้นได้เช่นกันนะครับผมเพราะว่ามีไพ่ทั้ง Wheel of Fortune หมายถึงว่าการได้รับโชคลาภแถมยังมีตัวของDevil ขึ้นมาคู่กับตัว7ดาบอีกนะครับอาจจะได้รับโชคลาภจากสิ่งสีเทาๆด้วยก็เป็นไปได้หรือถ้าคุณทำธุรกิจอะไรที่ไปลงทุนกับสถานที่อโคจรหรือสิ่งสีเทาๆสักหน่อยหรืออะไรที่มันไม่ได้ถูกต้องตรงเป๊ะนักเนี่ยดวงมาแน่นอนนะครับผมแต่ถามว่าต้องพึ่งพาน้ำพักน้ำแรงตัวเองหนักไหมก็ต้องพึ่งพาด้วยเช่นกันนะครับผมดวงช่วงนี้หยิบจับอะไรก็ประสบความสำเร็จมีโชคกึ่งปาฏิหาริย์โดยเฉพาะถ้าคุณทำอะไรกับธุรกิจสีเทาๆหรือบางคนอาจจะได้รับเงินก้อนจากสิ่งสีเทาๆก็เป็นไปได้นะครับผมสำหรับชาวราศีมีนนะครับผมช่วงนี้การงานการเงินจัดว่ารุ่งนะครับผมแล้วก็ถ้าหากว่าคุณไปทำงานที่อะไรที่เกี่ยวกับสถานที่อโคจรจะยิ่งรุ่งเป็นพิเศษนะครับผมแต่ถึงแม้จะไม่ใช่ก็ถือว่าจัดว่าอยู่ในเกณฑ์ดีนะครับผมเพราะว่าช่วงนี้เหมือนกับว่าคุณสามารถหาช่องทางได้หลากหลายช่องทางและก็ค่อนข้างจะมีดวงส่งเสริมมาจากหลากหลายทิศทางหลากหลายรูปแบบเอาซะด้วยนะครับผมจัดว่าอยู่ในเกณฑ์ดีถึงดีมากๆนะครับสำหรับดวงการเงินของชาวราศีมีนนะครับ ต่อไปนะครับผมมาดูดวงความรักของชาวราศีมีนกันบ้างดีกว่านะครับผมการงานรุ่งการเงินเยี่ยมนะครับผมมาดูความรักของชาวราศีมีนกันบ้างดีกว่านะครับขอดวงความรักของชาวราศีมีนนะครับในเดือนกรกฎาคมนี้ด้วยนะครับผม ขอดวงความรักนะครับของชาวราศีมีนนะครับ ในเดือนกรกฎาคมนี้ด้วยนะครับผมสำหรับดวงความรักของชาวราศีมีนนะครับผมดวงความรักของคุณเนี่ยเรียกได้ว่ายังไงดีครับมีการทะเลาะกันแน่นอนนะผมมีการใจร้อนซึ่งกันและกันบ้างนะครับผมแต่อย่างไรก็ตามคุณมีความหนักแน่นแล้วก็ใช้เหตุผลมากกว่าใช้อารมณ์นะครับผมในบางวันเนี่ยคู่รักของคุณบทจะทำตัวไม่มีเหตุผลบทจะงี่เง่างงแงงบทจะใจร้อนก็เป็นนะครับผมแต่บางวันที่คุณใช้เหตุใช้ผลคุยกับเขาเขาก็เข้าอกเข้าใจคุณเป็นอย่างดีนะผมว่าช่วงนี้ค่อนข้างที่จะลุ่มๆดอนๆมากพอสมควรเหมือนกันนะครับผมวันไหนจะทะเลาะกันเนี่ยก็ทะเลาะกันแบบ แต่บทวันถัดมาเนี่ยคุณจะคุยดีกันก็ดีกันซะอย่างนั้นนะครับผมลืมไปเลยว่าเคยทะเลาะกันนะครับผมจัดว่ามีความหนักแน่นซึ่งกันและกันมากพอสมควรแล้วก็ในบางวันถึงแม้จะใช้อารมณ์ถึงแม้จะมีความใจร้อนใส่กันบ้างก็ตามนะผมแต่ด้วยเหตุและผลที่คุณมีก็จะทำให้คนรักของคุณเนี่ยกลับมาอยู่ในทิศทางที่ดีได้พอสมควรนะครับผมเพราะไพ่ของคุณเนี่ยจัดได้ว่าขึ้นมาคู่กันทั้งดีทั้งไม่ดีเลยนะครับผมดีก็คือมีความอบอุ่นซึ่งกันและกันมีความมองกันเป็นครอบครัวนะครับผมแต่ในบางวันเนี่ยเขาก็สร้างความหนักอกหนักใจสร้างความเครียดให้คุณได้เช่นกันนะครับผมดีสลับไม่ดีนะผมดวงของชาวราศี มีนในช่วงนี้นะผมวันไหนทะเลาะกันวันไหนเครียดเนี่ยก็เครียดจับใจนะผมวันไหนจะรักกันก็รักกันใจหายนะผมเรียกได้ว่าไม่มีตรงกลางนะผมไม่มี อะไรครับไม่ได้หวานกันกี่วันนะครับผมนึกออกไหมพอหวานกันได้ไม่กี่วันเอาเดี๋ยวสักพักหนึ่งทะเลาะกันอีกแล้วแต่ทะเลาะกันแค่ไหนก็ไม่ไปไหนนะผมทะเลาะกันวันสองวันเดี๋ยวสักพักหนึ่งก็จะกลับมาดีกันได้ดังเดิมนะผมเรียกได้ว่าดวงแบบว่าสลับกันไปสลับกันมาเลยนะครับสำหรับชาวราศีมีนแต่อย่างไรก็ตามนะผมคู่รักของคุณและตัวของคุณนะครับผมก็ยังคงรักกันดีอยู่นะครับผมยังคงมองไปในอนาคตร่วมกันและกันเป็นอย่างดีถึงแม้จะมีบางวันที่ไม่เข้าใจกันบ้างทะเลาะกันบ้างเครียดกันบ้างนะผมใจร้อนใส่กันบ้างแต่อย่างน้อยๆก็ยังคงที่จะมองไปข้างหน้าร่วมกันแล้วก็ยังให้ความรักความสำคัญกับครอบครัวกันอยู่เสมอนะครับสำหรับชาวราศีมีนเกณฑ์ความรักก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีนะครับทะเลาะกันบ้างก็ธรรมดานะครับลิ้นกับฟันนะครับสำหรับชาวราศีมีนในช่วงนี้นะครับ ต่อไปเดี๋ยวมาดูดวงไพ่ประกบกันบ้างดีกว่านะครับว่าดวงความรักของคุณจะเป็นยังไงอีกนะครับสำหรับชาวราศีมีนนะครับผมขอดวงความรักนะครับของชาวราศีมีนนะครับผม ในเดือนกรกฎาคมนี้ด้วยนะครับผมดวงความรักของชาวราศีมีนนะครับผมโอ้จริงๆแล้วเนี่ยคุณค่อนข้างจะมีภาพของการที่มองไปในอนาคตร่วมกันมากพอสมควรนะครับผมค่อนข้างจะเป็นความหวังซึ่งกันและกันค่อนข้างจะมองกันในแง่ดีนะผมถึงจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่อาจจะตามจิกตามหึงตามหวงมากเกินไปหน่อยอันนี้เป็นปัญหาของชาวราศีมีนนะครับผมอาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยคิดมากแล้วก็ชอบขี้หึงขี้ระแวงมากเกินไปหน่อยเพราะไพ่ของคุณเนี่ยมีไพ่ของตัว The Moon ขึ้นมาแถมบทสรุปออกมาก็เป็นตัว5เหรียญนะผมอาจจะเป็นภาพของการที่เขาอาจจะขี้หึงขี้ระแวงแต่มันก็เกิดจากความรักนึกออกไหมครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยดวงความรักของชาวราศีมีนก็จัดว่าอยู่ในเกณฑ์ดีอยู่นะครับผมดูแลซึ่งกันและกันเป็นอย่างดีมองกันในแง่ดีแล้วก็เป็นความหวังซึ่งกันและกันอยู่นะครับผมถ้าจะต้องลดลงหน่อยก็อาจจะฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเลิกคิดมากเลิกตามจิกเลิกตามหึงตามหวงลงสักนิดหนึ่งก็จะดีมากๆนะครับผมสำหรับชาวราศีมีนเกณฑ์ความรักก็จัดว่าอยู่ในเกณฑ์ดีนะครับสำหรับชาวราศีมีนนะครับผม ต่อไปนะผมมาดูดวงความรักของชาวโสดของชาวราศีมีนกันบ้างดีกว่าครับสำหรับดวงความรักของชาวโสดนะครับผมในช่วงประมาณปลายเดือน มิถุนาก่อนจะเข้าสู่เดือนกรกฎาคมนะครับผมเกณฑ์ความรักของคุณเนี่ยจัดว่าอยู่ในเกณฑ์ของคล้ายๆกับคนมีคู่นะครับผมค่อนข้างจะลุ่มๆดอนๆพอสมควรเหมือนกันนะครับผมในบางครั้งเนี่ยคุณก็อยากที่จะอยู่คนเดียวนะครับผมบางครั้งเนี่ยคุณก็อยากจะมีใครสักคนเข้ามาเติมเต็มในชีวิตเช่นกันนะครับผมและคุณก็มีเซนส์ในการที่จะรับรู้หรือว่าสัมผัสกับอะไรบางอย่างเกี่ยวกับความรักเหมือนกันนะครับผมเรียกได้ว่าช่วงนี้ชาวราศีมีนเนี่ยอารมณ์ไม่ค่อยจะคงที่เลยนะครับผมใครเข้ามาหาคุณเนี่ยคุณจะมีความรู้สึกเหมือนจะจับเซนส์ได้นะผมว่าเขาจะเป็นคนที่ใช่สำหรับคุณหรือเปล่านะผมแล้วช่วงนี้ค่อนข้างจะมีภาวะของการที่อยากจะอยู่คนเดียวมากพอสมควรนะครับผมแล้วก็มีความรู้สึกเหมือนกับว่าเหมือนกับอารมณ์ไม่ค่อยจะคงที่นึกออกไหมครับใครเข้ามาถามว่ามีคนเข้ามาคุยกับคุณเยอะไหมมีพอสมควรเลยนะแต่ตัวของคุณเองนะครับผมจะมีความรู้สึกเหมือนกับว่าไม่ค่อยจะถูกใจหรือว่ารู้สึกเหมือนกับ เหมือนกับมีภาพของการที่ยังไม่อยากจะเริ่มต้นกับใครสักเท่าไหร่นะผมเหมือนกับสมองของคุณเนี่ยจะสั่งการมาว่าอย่าพึ่งเลยนะอย่าพึ่งไปคบหากับใครในช่วงนี้เลยมีใครเข้ามาคุณก็ตัดความสัมพันธ์ไปดีกว่านะผมคบกันได้แค่ระดับหนึ่งนะครับผมคุณจะไม่ให้ใจกับใครสักเท่าไหร่นะครับผมเพราะคุณจะมีเซนส์อะไรบางอย่างที่มันจับสัมผัสได้ว่ายังไม่ควรที่จะคบหาใครในช่วงปลายเดือนมิถุนายนนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยในช่วงต้นเดือนนะครับผมคุณก็มีภาวะของการที่ค่อนข้างจะเครียดค่อนข้างจะมีความไม่ชัดเจนนะครับผมแต่นะครับผมดวงของคุณนะครับผมจะเจอคนจริงๆนะครับผมต้องผ่านช่วงต้นเดือนไปก่อนเลยนะครับผมผ่านช่วงต้นเดือนไปก่อนเพราะคุณจะรู้สึกได้ว่า เซนส์ของคุณจะถูกต้องนะครับผมถ้าผ่านช่วงต้นเดือนไปแล้วเนี่ยจะมีคนที่ perfect เลยนะครับผมสำหรับคุณเข้ามาในชีวิตนั่นแหละครับผมเป็นสิ่งที่ชาวราศีมีนสัมผัสได้นะครับผมทำให้คุณเนี่ยไม่ตัดสินใจที่จะลงลึกกับใครในช่วงปลายเดือนมิถุนายนนะครับผมและก็คุณรู้ได้เลยว่าถ้าคุณคบกับใครในช่วงนั้นเนี่ยมันจะมีความสัมพันธ์ที่ไม่ค่อยจะสู้ดีนักแล้วก็อาจจะทำให้คุณต้องไปเริ่มต้นใหม่ก็เป็นไปได้แต่ว่านะครับผมในช่วงประมาณกลางๆเดือนกรกฎาคมนะครับผมคุณจะเจอคนที่ใช่เลยนะครับผมเป็นคนที่สมบูรณ์พร้อมในชีวิตของคุณเลยเข้ามานะครับผมแล้วก็อาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่โดนอกโดนใจคุณมากเลยนะผมเรียกได้ว่าถ้าคุณเป็นผู้ชายเนี่ยคุณก็แทบจะไปตามตื้อเขาแบบเช้าถึงเย็นถึงเลยนะครับถ้าคุณเป็นผู้หญิงเนี่ยเขาก็จะมาแบบว่าดูแลเอาใจใส่คุณแบบว่าไปไหนเนี่ยมองไปก็เห็นแต่เขาเลยนะผมอาจจะเป็นคนในแดนไกลก็เป็นไปได้นะผมเพราะมีไพ่ของ The World ขึ้นมากำกับด้วยนะผมแต่ถ้าไม่ใช่คนในแดนไกลเนี่ยก็จะเป็นคนที่สมบูรณ์พร้อมพอดีกับคุณเลยนะครับจะทำให้คุณมีความหวังในชีวิตขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับผมและคุณจะรู้สึกได้เลยว่าเฮ้ยคุณตัดสินใจถูกที่ยังไม่ได้รีบร้อนที่จะไปคบหากับใครในช่วงปลายเดือนมิถุนายนนะครับผมคุณจะมีเซนส์แปลกๆในการที่จะสัมผัสกับใครสักคนหนึ่งและจะมีคนที่ใช่จะมีคนที่สมบูรณ์แบบสมบูรณ์พร้อมในชีวิตพอดีกับคุณแบบเป๊ะเลยนะครับผมเคมีตรงกันและความรักความสัมพันธ์คุณเนี่ยจะค่อนข้างไปกันได้เป็นอย่างดีนะครับผมจะเป็นคนที่ดูแลเอาใจใส่คุณได้ดีมากๆเรียกได้ว่าหันไปทางไหนก็จะเจอเขาเลยนะครับผมเข้ามาในชีวิตเลยนะครับมีเกณฑ์ที่จะได้เจอคนที่ ดวงสมพงษ์กันมากๆแล้วก็เป็นคนที่ถูกอกถูกใจคุณมากๆแล้วก็เป็นคนที่ให้ความหวังให้กับความรักของคุณได้อีกครั้งหนึ่งแล้วก็ออกแนวเป็นคนอบอุ่นแล้วก็ให้ความสำคัญกับครอบครัวมากๆด้วยนะครับผมจะเข้ามาสำหรับชาวราศีมีนนะครับ ก็จัดว่าอยู่ในเกณฑ์ดีทั้งการงานการเงินและความรักเลยนะครับสำหรับชาวราศีมีนนะครับชาวโสดจะได้เจอคนที่ดวงสมพงษ์กันมากๆและจะเป็นคนที่ถูกอะไรครับเรียกเลยว่าเหมือนกับถูกต้องตามที่คุณหวังเอาไว้เลยนะครับเรียกได้ว่าเซนส์ของคุณจะถูกต้องตรงเป๊ะเลยนะครับสำหรับชาวราศีมีนในเดือนกรกฎาคมนี้นะครับผมยังไงก็ขอให้เป็นไปตามที่ไพ่ทำนายด้วยนะครับผมสำหรับชาวราศีมีนนะครับผมขอให้คุณรุ่งทั้งการงานการเงินและความรักตามที่ไพ่ทำนายออกมาด้วยนะครับผมแล้วก็สำหรับในคลิปนี้นะครับผมก็ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง Tarot with Tul นะครับผมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับและสำหรับท่านใดที่กดติดตามช่อง Tarot with Tul ก็ขอให้เฮงๆรวยๆปังๆสมหวังในทุกๆเรื่องทุกๆท่านด้วยนะครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ